มันถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องเดินจากลาใครบางคนที่ทำแบบนี้กับคุณ ข้อหนึ่งนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะวางแผนอนาคตกับคุณ ถ้าหากว่าคุณคบกับใครมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คุณพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตกับเขาว่าจะวางแผนกันยังไง จะเก็บเงินร่วมกันหรือเปล่า จะแบบเก็บเงินซื้อบ้าน เก็บเงินแต่งงานไหม แต่เขาไม่ได้แบบต้องการที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ เขาเพิกเฉย เขาเมินเฉย เขาพูดคุยเรื่องอื่น avoid หลีกเลี่ยงที่จะคุยเรื่องอนาคตกับคุณก็แปลว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่เราไม่ควรที่จะไปเสียเวลากับคนแบบนี้ เพราะคนแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราคบต่อไปนะคะ เราจะเจ็บปวดใจเปล่าๆ เพราะเขาไม่อยากมีอนาคตกับเรานะคะ คนที่เขาอยากมีอนาคตกับเรา เขาจะพยายาม เขาจะกระตือรือร้น เขาจะวางแผน เขาจะพูดคุย และถ้าเกิดว่าหนูๆสาวๆเจอคนแบบนี้นะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องจากเขาทั้งๆที่คุณยังรักเขาอยู่ค่ะ ข้อสองนะคะ เขาปฏิบัติกับคุณเหมือนคุณเป็นคนที่ไม่มีค่าสำหรับเขานะคะ แต่ก่อนเขาอาจจะรักคุณแหละดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี แต่พอถึงเวลานึงนะคะ เขาทำกับคุณเหมือนคุณไม่มีค่า เขาไม่สนใจคุณ เขาไม่เทคแคร์ ไม่ดูแลคุณเหมือนอย่างเดิมนะคะ เขาไม่แบบ ให้เวลาคุณเหมือนอย่างเดิม คนที่ปฏิบัติกับเราเปลี่ยนไปนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรู้ตัวเราเองว่าเราไม่ควรที่จะอยู่กับคนแบบนี้ เพราะคนที่รักเราจริงๆนะคะ เขาจะเสมอต้นเสมอปลาย มันไม่มีคำว่าโปรโมชั่นนะคะ เขาจะรักเราเสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน ยิ่งนานวัน เขายิ่งรักนะคะ หลายๆคนพูดกับคุณนุชว่าคุณนุชคะ แบบนี้ก็มีแค่แบบช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นแหละ คนที่รักจริงๆผ่านไปสิบ สิบห้าปี เขายิ่งรักหวานชื่นนะคะ ยิ่งโรแมนติกและยิ่งรักแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเจอคนแบบนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราต้องปล่อยมือเขาค่ะ ข้อสามนะคะ เขาหยุดพยายามที่จะทำเพื่อคุณนะคะ คนที่รักเรา เขาจะต้องพยายามเสมอนะคะ ที่จะต้องทำเพื่อเราไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม เขาจะทำเพื่อคนที่รักเสมอนะคะ อย่างเช่นอาจจะแบบมาเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ หนทางจะยากลำบาก มีอุปสรรค หรือว่าการเดินทางที่ยากลำบาก เขาก็จะพยายามเพื่อทำให้คนที่เขารักเนี่ยมีความสุขใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหยุดพยายามแล้วแบบเฉยเมย เฉยชา นิ่งเฉย ไม่อยากพาคุณไปเที่ยว ไม่แบบ ไม่ ไม่ดูแลเอาใจใส่คุณเหมือนอย่างเดิมอะ ไม่พยายามอีกต่อไปแล้วเนี่ย ก็แปลว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปล่อยเขานะคะ เพราะเขาอาจจะไม่รักเราแล้ว หมดรักเราแล้วนั่นเองค่ะ ข้อสี่ เขาไม่รับผิดชอบ แล้วก็ยังตำหนิคุณอยู่เสมอ คนที่ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ อย่างเช่น เขาอาจจะเป็นสามีใช่ไหมคะ แล้วเขาไม่มีความรับผิดชอบ อย่างเช่น เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องในบ้านอะไรก็ตามนะคะ ไม่ช่วยคุณดูแลจัดการบ้าน ไม่ช่วยคุณทำความสะอาดบ้าน ปล่อยบ้านให้รกรุงรัง ไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย แล้วก็แบบนอนดูหนังอย่างเดียวอะไรแบบนี้ แล้วก็อ้างว่าเป็นหน้าที่ของผู้หญิง แบบนี้ไม่ดีนะคะ คนที่เขาไม่มีความรับผิดชอบ แถมยังตำหนิคุณว่าทำไมไม่ซักผ้าทำไมไม่ทำกับข้าวทำไมบ้านสกปรกรกรุงรังจังเลยตำหนิเราอยู่เสมอและไม่ช่วยเราด้วย เราทั้งทำงานนอกบ้านในบ้านด้วย อะไรจะขนาดนั้นเป็นเมียไม่ใช่คนใช้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องโบกมือลาคนแบบนี้ เพราะว่าคนแบบนี้อยู่ไปเราก็เสียเวลาค่ะ ถึงจะแต่งงานแล้วก็อย่าคิดว่า เอ้ย ทนอยู่นะอายคนไม่อยากเลิกลาไม่อยากหย่าทนอยู่เพื่อลูกนะคุณนุชได้ยินคำนี้มาเยอะนักต่อนักแล้วนะคะทำไมคุณต้องทนคะชีวิตคุณมีแค่เพียงชีวิตเดียวนะคะ คุณจะทนทำไมกับการที่คุณจะทนอยู่กับคนห่วยๆแบบนั้น ออกไปใช้ชีวิตคนเดียวให้มีความสุข จะไม่ดีกว่าเหรอคะ หรือว่าดูแลลูกเปลี่ยนกันดูแลอะไรแบบนี้ เราจะมีความสุขมากกว่าที่ทนอยู่เป็นคนรับใช้คนแบบนี้ค่ะ ดังนั้นแล้วนี่คือสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่าเราควรที่จะเดินจากราคนแบบนี้ ถึงแม้ว่าคุณยังคงรักเขาอยู่นะคะ และคุณนุชขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ที่เจอสถานการณ์แบบนี้สามารถตัดสินใจได้นะคะ และถ้าใครอยาก move on อย่างมีสไตล์อยาก move on แบบไม่ต้องพยายามนะคะ e-book move on อย่างมีสไตล์นะคะ คุณนุชได้คัดสรรเกี่ยวกับวิธีการที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถ move on ได้แล้วก็มีความสุขได้ด้วย แถมดึงดูดคนรักที่มีคุณภาพอีกด้วย รู้วิธีการรักตัวเองอีกด้วยนะคะ e-book ตอนนี้ยังให้ราคาพิเศษอยู่นะคะ e-book ขายดีมากๆเลย ถ้าคุณไม่รีบตอนนี้นะคะ คุณจะได้ราคาเต็มในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่คุณนุชให้ราคาคนที่เห็นคลิปนี้อยู่ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจ ซี เอฟ สามเก้าเก้า หรือว่า inbox ไปที่เพจคุณนุชได้เลยค่ะ